นี่คือเมืองไทยในปัจจุบันของคุณ แต่สำหรับฉัน นี่คืออดีตและความทรงจำ ในตอนนั้นเอง ที่นี่ก็เต็มไปด้วยเทคโนโลยีมากมาย และเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาของมัน ฉันเป็นนักประดิษฐ์ ฉันมักจะคิดค้นสิ่งใหม่ๆให้กับผู้คน ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยดิจิตอล โฮโลแกรม และนั่นก็เป็นผลงานที่ทั่วโลกยอมรับ ไม่ว่าฉันจะประสบความสำเร็จกับสิ่งประดิษฐ์ของฉันยังไงก็ตาม ทุกสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นได้นี้ เป็นเพราะฉันได้เรียนรู้และก็เคยเห็นในอดีต ดิจิตอลเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก และแน่นอนว่าฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ เพราะได้คนคนนี้ นักประดิษฐ์จากโลกอนาคต ชายที่ยิ้มได้ตลอดเวลา เพราะชอบการคิดค้นเขาจึงสอนทักษะการประดิษฐ์ ความลับของการก้าวกระโดดสื่อดิจิทัลต่างๆ เรียนรู้ จดจำ สร้างสรรค์ และลงมือทำ และนั่นคือสิ่งที่เขาสอนเสมอ และเขาก็ได้จากไปยังอนาคต หลายปีต่อมา ทีมงานของฉันได้ข่าวการมาของชายนักประดิษฐ์หน้าใหม่ และจะเป็นครั้งแรกของเขาที่ได้พบกับฉัน